เรานะคะไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่มีการยอมรับ ทักษะความคิดทักษะฝีมือคนอื่น หรือเราลดทิฏฐิเราลงเนี่ยเราก็จะไม่เป็นผู้รู้ เราก็จะเกิดความขัดแย้งแม้แต่ตนเองนะคะก็จะไม่ได้รับนะคะสิ่งดีๆต่อผู้อื่นนะคะเพราะนั้นนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะต้อง ทำตัวให้เหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว นะคะ มันจะได้เรียนรู้พฤติกรรมแล้วเราอันไหนดีเราก็ทำตามได้อันไหนไม่ดีเราก็ ตัดมองข้ามไปนะลูกเปรียบเทียบนะคะนิสัยบุคคลพื้นฐานการเลี้ยงดูมนุษย์เราอาจจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่ง ที่มนุษย์เรานะคะรู้นะคะย้ำคิดย้ำทำคือความหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นผิดชอบชั่วดี นะคะบางทีสิ่งที่เราทำแต่ละวันเนี่ยเรายังคิดว่ามันดีแต่อาจจะไม่ดี 100% ก็ได้ ไม่มีนิยามไหนที่จะวัดกรอบความดีของแต่ละคน ได้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตราหน้าคนอื่น นะคะว่าเขาไม่ดีหรือว่าเขาทำไม่ดีพอ นะคะให้กำลังใจกันนะคะเราจะได้ แต่สิ่งดีๆตอบรับนะคะ มาดูปรัชญาพื้นฐานนะคะของมนุษยสัมพันธ์ก็คือปรัชญาพื้นฐานนะคะมนุษยสัมพันธ์ก็คือ นะคะแนวคิดพื้นฐานนั่นเองหลักกรอบแนวคิด ที่เราตั้ง mindset ไว้แล้วเนี่ยนะคะว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วเรามาปฏิบัติให้มันไปในทิศทางเดียวกัน นะคะคือข้อกำหนดนะคะ กฎเกณฑ์ว่า วันนี้วันพระนะวันพระวันวิสาขะต้องอะไรประมาณนี้ค่ะลูก วัน ขับรถในประเทศไทยเนี่ยนะคะจะต้องเมื่อถึงไฟแดงเนี่ยต้องจอดนะอย่างเงี้ยค่ะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะเปรียบเทียบ นะคะ ให้มันเป็นคันลองคองธรรมทิศทางเดียวกันก็จะเป็นลักษณะของมาใช้ในการบริหารนะคะที่เน้นคุณค่าเกิดความเป็นมนุษย์ กรอบมนุษย์ที่ชัดเจนอาจจะมากหรือน้อยก็คือเราดำเนินชีวิตในทิศทางเดียวกันเหมือนอาจารย์ตั้งกรอบตารางเรียนให้นักเรียนเราเข้ามาเรียนนะคะก็คือเป็นในทิศทางเดียวกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะก็คือ 1 มนุษย์ก็จะมีคุณค่าเท่าเทียมกันหากเรา ไม่แบ่งชั้นวรรณะคนรวยผิวสีสูงต่ำดำขาวนะคะพูดง่ายๆถ้าทุนมีลูกตาเหมือนชั้นสองข้าง คุณก็มาเป็นมนุษย์แล้ว นะคะ คุณมีเนื้อหนังมังสาคุณก็เรียกว่ามนุษย์นะคะ มีความเท่าเทียมกัน อย่างอาจารย์ใส่รองเท้าส้นสูงนักเรียนใส่รองเท้าแตะก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเพียงแต่นะคะด้วยหน้าที่ต่างๆหรือวาระหน้าที่เรามันแตกต่างกัน กฎเกณฑ์กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ก็คือเป็นคนอยู่ดีสองนะคะมนุษย์นะคะ ปรารถนาที่จะสร้างแต่ความดีแต่ดีของเราเราทำแล้วเรารู้แก่ใจเราว่ามันทำดีแล้ว แต่อาจจะไปขัดแย้งความรู้สึกคนอื่นอันนั้นก็ปล่อยให้เป็นความรู้สึกเขา นะคะ คนที่ใช่ทำยังไงก็ใช่คนที่ไม่ใช่ทำให้ตายก็ไม่ดีขึ้นนะคะอันนี้วิธีคิดนะคะ ลำบากความคิดเขาแล้วล่ะนะคะไม่ใช่ที่เรา นะคะเราจะไปเอาอารมณ์ตัดสินเขาก็ไม่ได้นะคะสามมนุษย์นะคะมีความแตกต่างกัน แตกต่างทางด้านพันธุกรรมความคิด รูปลักษณ์ลักษณะต่างๆนะคะ แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรานะคะอ้วนเตี้ยดำผอม ยังไงคุณก็เป็นมนุษย์ค่ะแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์หรือทำร้ายจิตใจหรือไปทำร้ายเขา นะคะต่อให้เขาเป็นขอทาน เป็นคนเล่ร่อนเขาก็เป็นมนุษย์ เท่าเทียมกันเรามีมากกว่าเราให้เขา นะคะ ก็ถือว่าเกื้อกูลกันไปนะคะ เป็นความแตกต่างที่เสมอภาคนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นมาแล้วเจอกัน นะคะขนาดสัตว์เลี้ยงหมาแมวเรายังให้ความสำคัญเขาได้ถ้ามนุษย์หนึ่งชีวิต หรือคนที่เขาลำบากกว่าเราเราจะให้เขามันก็ไม่ผิดนะคะ มนุษย์นะคะปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็คือเหมือนอาจารย์บอกแหละค่ะช่วงชีวิตที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะคะ มันมีกี่ช่วงช่วงวัยเด็ก วัยหลังวัยทำงานวัยเริ่มที่จะทำงานวัยทำงานและวัยก่อนเกษียณแล้วก็วัยเกษียณมีทั้งหมด5นะคะ5ช่วงนะคะก็จะตั้งกเกณฑ์ไว้แล้วว่าระหว่างช่วงวัยเด็กเนี่ยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยก็คือต้องเรียนต้องศึกษา ตามกฎหมายที่ระบุไว้ก็คือต้องเรียนให้จบม.3 พ่อแม่ถึงจะไม่ติดคุกถูกต้องไหม จากนั้นมีการศึกษาแล้วไปเลยคะสามารถดำรงชีพตนเองได้คือไปทำงานมีเงินเก็บต้องเก็บเงินไหม คุณจะเก็บไม่เก็บก็แล้วแต่คุณต้องมีเป้าหมายชีวิตตัวเอง นะคะขอให้จุนเจือตัวเองได้และครอบครัวนะคะเหลือ คือสามารถที่จะ ประคองชีวิตตัวเองได้นะคะ3นะคะในช่วงที่ทำงานแล้วนะคะเราเริ่มคิดแล้วนะเริ่มวัยกลางคนแหละจะต้องมีบ้านมีรถไหมหรือมีครอบครัว นะคะอันนั้นก็เป็นลำดับความคิดเป้าหมาย จากนั้นก่อนเกษียณอะไรคะ ต้องการพัฒนาแล้วนะเพื่อที่จะสูงสุดนะคะอย่างเช่นระบบราชการบริหารเป็นครูเสร็จปุ๊บต้องเป็นผู้บริหารสูงถ้าเป็นสูงสุดนะมันก็มีอัตราเงินเดือนตอนเกษียณให้ นะคะ วิธีคิด mindset นะคะหรืออาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในห้วงที่ใกล้เกษียณเดี๋ยวเพื่อที่จะเอื้ออำนวยกับลูกกับหลานอะไรก็ว่าไป นะคะหรือย้ายคืนถิ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ท้ายสุดนะคะช่วงเกษียณนะคะบั้นปลายชีวิตคือทำอะไรนะคะเราต้องมีเงินเก็บเงินออมเพื่อที่จะไว้ดูแลรักษาค่าพยาบาลตนเองเพื่อที่จะไม่เดือดร้อนลูกหลาน นะคะเกษียณไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่าไปนะคะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ถึงช่วงอายุนั้นก็ได้นะคะแล้วพอเราเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะนั้นเราทำทุกๆวันให้มันมีความสุขนะคะ พัฒนาศักยภาพตัวเองทางด้านความคิดและก็ ทางด้านงานฝีมือนะคะอย่าพึ่งบั่นทอนตัวเองว่าหยุดได้เพียงเท่านั้นเท่านี้นะคะ องค์ประกอบของมนุษยสัมพันธ์นะคะก็คือเราจะต้องเข้าใจตนเองนะลูกนะเป็นหลักเลยพื้นฐานนะคะจัด mindset ครอบ หนูดูรูปภาพของผู้ชายคนนี้สิคะ พูดง่ายๆคือภาพนี้มันสื่อให้เห็นนะคะว่าจิ๊กซอว์เนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นนี่อาจจะเป็นลำดับนะคะความคิด หรือลำดับแผนการวางแผนชีวิตเราเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงเรียง1 2 3ไปเนี่ยเราจะทำให้ดีเนี่ยเราคือเราต้องทำมันไหนก่อน นะคะก็คือจัด mindset ตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำตามแผนที่เราเกิดขึ้นผิดพลาดตรงไหนย้อนกลับ ไปแก้ไขหรือนำหลัก PDCA มาใช้ นะคะ PDCA คืออะไรนะคะเป็นหลักนะคะในการใช้บริหารจัดการดำเนินชีวิตต่างๆนะคะที่ประเทศอะไรลูก ประเทศอะไรเยอรมันใช่ไหมที่เขาเอาไปใช้นะคะหรือ ฝรั่งเนี่ยเขาเอาไปใช้แล้วทีนี้ญี่ปุ่นก็นำมาใช้ในการจริงๆเราก็ใช้แหละวันหนึ่งอ่ะแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร P ก็คือแผนลูกมีการวางแผนเนาะแผนวางแผนในการดำเนินชีวิตนะคะ ตัว D คือดูคือเริ่มปฏิบัตินะคะ ดูนะคะ DO ดูคือปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้นะคะ C คืออะไร C คือเช็คนะคะในส่วนที่เราปฏิบัติว่ามันเกิดข้อแก้ไขปัญหาอะไรหรือเปล่า นะคะเหมือนเราจะแต่งเหมือนเราจะไปทำงานวันหนึ่งเนี่ยเรามี my plan ไว้ว่า ฉันจะตื่นไปทำงาน 6 โมงเช้า แล้วก็ลำดับที่2ดูคือฉันตื่นแล้วฉันก็แต่งตัวแล้วไปขึ้นรถที่ไหนคือแผนคือลำดับแล้วนะคะคือทำแล้วเช็คเช็คคืออะไรเช็คเครื่องแต่งตัวเช็ค accessory ต่างๆที่เราจะถือไปทำงานด้วยนะคะ ใช่ไหมพอมันแก้ไขปัญหาแล้วก็เกิดขั้นประเมินผลหรือกับปรับปรุงแก้ไขก็ขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้นะคะ เข้าใจบุคคลอื่นนะคะเข้าใจบุคคลอื่นในที่นี้ก็คือรู้ธรรมชาติกฎเกณฑ์ของ ตรรกะความคิดกิจนิสัยของแต่ละบุคคลนะคะหรือความต้องการนะคะของแต่ละบุคคลนะคะให้มีเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีคนนี้นะคะอาจจะชอบพูดคำหยาบคนนี้อาจจะชอบคุยอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูนะคะพฤติกรรม นะคะเข้าใจสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่เกิดที่พบเจอนะคะอย่างเช่นบริษัทของนักเรียนนักศึกษาส่งนักเรียนนักศึกษาไปทำงานที่ต่างจังหวัดโดยเป็นสาขาย่อย สภาพแวดล้อมตรงนั้นอาจจะไม่เอื้ออำนวยความสะดวกไม่มี